เมื่อต้องพูดใยมิพูดให้ไพเราะ ใยมิเหยาะน้ำผึ้งนิดปิดหน้าขนม เมื่อยามเผยความดำริหรือติชม อย่าประหงมอยากกัญชาหรือว่านำ จงเลือกวิธีเลือกคำอย่าทำหยาบ พูดผิดทางหรือจะทาบที่งามขำ ใช้สำเนียงมิตรภาพมิลาบล้ำ ถูกเงื่อนงำจับใจไว้ได้กลมกลืน ที่บางคนกระด้างอย่างมักง่าย ก็ต้องได้ทุกที่ไม่ควรจะฝืน เหยาะน้ำผึ้งนั้นกลืนง่ายสบายยืน ใยมิพูดคำชื่นมื่น เมื่อเจรจา พระพุทธทาสภิกขุ สวัสดีครับกับผมในนามพรเทพเสียงหลอม วันนี้จะมาเปิดประวัติหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน พระเกจิอาจารย์แห่งเมืองพิจิตร ผู้ที่มีวิทยาคมเลื่องลือไปทั่วสารทิศ หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน พระเกจิอาจารย์ดังแห่งเมืองพิจิตร มีความเชี่ยวชาญ วิทยาคมเป็นที่เลื่องลือไปทั่วสารทิศ ท่านเกิดเมื่อวันศุกร์ที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2353 บิดาชื่อนายอู มารดาชื่อนางฟัก เป็นชาวบ้านตำบลบางคลาน จังหวัดพิจิตร มีพี่น้องร่วมมารดาเดียวกันทั้งหมด 6 คน เมื่อตอนอายุ 3 ขวบไปอยู่กับลุง ชื่อนายช่วงที่กรุงเทพ และเข้าเรียนที่บ้านตองปุ วัดชนะสงคราม จังหวัดพระนคร เมื่ออายุได้ 12 ปี ในปีพุทธศักราช 2365 ท่านก็ได้บรรพชาศึกษา พระปริยัติ อาคมวิทยาการต่างๆจนแตกฉาน เมื่ออายุครบบวช ก็ได้เข้าพิธีอุปสมบทที่วัดชนะสงคราม ได้รับฉายา พุทธโชติ เรียนวิชาวิปัสสนากรรมฐาน อยู่ได้3 พรรษา และได้ไปถวายตัวเป็นศิษย์ศึกษาศิลปวิทยาคม ตลอดจนวิปัสสนาธุระ จากสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี วัดระฆังโฆสิตาราม ต่อมา กลับไปจำพรรษาที่วัดคงคาราม หรือวัดบางคลานใต้ อำเภอบางคลานจังหวัดพิจิตร บ้านเดิมของท่านอยู่ได้1 พรรษา ก่อนย้ายไปอยู่หมู่บ้านวังตะโก ซึ่งลึกเข้าไปในลำน้ำ แควเมืองพิจิตร โดยหักกิ่งโพไปด้วย3 กิ่ง และปักลงตรงบนบริเวณ ป่าตะโก อธิษฐานจิตว่า ถ้าได้มาสร้างวัดณสถานที่แห่งนี้ ถ้ามีความเจริญรุ่งเรืองต่อไปในอนาคตข้างหน้า ขอให้กิ่งโพทั้ง3 กิ่ง เจริญงอกงามตามไปด้วย ปรากฏว่าเป็นไปตามคำอธิษฐานทุกประการ สร้างกุฏิวิหาร อุโบสถ และเสนาสนะภายในวัดจนสมบูรณ์ครบถ้วน ต่อมาพื้นที่แถบนั้น ปรากฏเป็น วัดวังตะโกเกิดขึ้น พระอารามแห่งนี้หลวงพ่อเงินเป็นผู้สร้างไว้เมื่อ ประมาณปีพุทธศักราช 2377 ต่อมาวัดวังตะโก หรือวัดหิรัญญาราม เจริญอย่างรวดเร็ว มีผู้คนเคารพนับถือและถวายตัวเป็นศิษย์ขอเครื่องรางของขลัง และขอให้ช่วยรักษาโรคภัย โดยเฉพาะพวกชาวเรือ ที่ขึ้นล่องไปมาได้พากันมาจอดเรือที่หน้าวัด เพื่อขอพร และอาบน้ำมนต์ นับเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้เลื่องชื่อด้านวิทยาคมแห่งเมืองพิจิตร สามารถรู้ผู้มาเยือนด้วยญาณวิเศษ และยังเป็นหมอเชี่ยวชาญในการรักษาโรคภัยไข้เจ็บ ให้แก่ชาวบ้านอีกด้วย อิทธิปาฏิหาริย์ล่ำลือกันไปไกลมาก จนถึงขนาด สมเด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ยังเสด็จไปฝากตัวเป็นศิษย์ด้วย ผลงานที่สำคัญด้านการก่อสร้าง มักเป็นธุระในเรื่องการสร้างถาวรวัตถุ เป็นนักก่อสร้างควบคุมการสร้างด้วยตนเอง รวบรวมปัจจัยจากการสร้างวัตถุมงคล เงินบริจาค สิ่งที่ท่านชอบสร้างอีกอย่างหนึ่งนอกจากโบสถ์วิหารศาลา ก็คือศาลาพักร้อน เพื่อคนสัญจรไปมา ด้านการรักษาโรคด้วยวิชาทางการแพทย์ แผนโบราณ นั้นเป็นหมอแผนโบราณทางด้านการรักษาโรคภัยไข้เจ็บ ด้วยยาสมุนไพรหรือบางครั้งก็ใช้น้ำมนต์ ซึ่งก็ได้ผล ด้านกำลังใจ อีกทั้งยังเป็นพระอาจารย์ที่เลื่องชื่อทางด้านวิปัสสนา เป็นศิษย์รุ่นเดียวกับหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาท ซึ่งได้แนะนำให้กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ได้มาเรียนวิชาทางวิปัสสนา กับหลวงพ่อเงิน รวมทั้ง สมเด็จพระ สมณเจ้ากรมพระยาวชิยานวโรรส ก็ได้มาประทับที่วังวัดตะโก อยู่หลายวัน เพื่อเรียนทางด้านวิปัสสนา ด้านวัตถุมงคล ไม่นิยมสร้างพระเครื่องดังนั้น พระเครื่องรุ่นที่สร้างครั้งหลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่มีน้อย สำหรับลูกศิษย์ ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ที่มีชื่อเสียงโด่งดังอาทิ หลวงพ่อพิษ วัดระฆัง หลวงพ่อน้อยวัดคงคาราม พระปลัดชุ่ม วัดท้ายน้ำ หลวงพ่อหอมวัดหลวง หลวงพ่อนวล วัดหาดมูลกระบือ หลวงพ่อฟุ้งวัดปากน้ำหลวงพ่อขำวัดโพเตี้ย หลวงพ่อไป วัดท่าหลวงพล หลวงปู่ภู วัดท่าเฟอ เป็นต้น การต่อมา หลวงพ่อเงินได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระอุปัชฌาย์ และได้รับสมณศักดิ์เป็นท่านเจ้าคุณฝ่ายวิปัสสนาจารย์ มีโรคประจำตัวคือโรคริดสีดวงทวาร รักษาตัวเองบางครั้งก็หายบางครั้งก็กลับไปอีก หลวงพ่อเงินเคยกล่าว ว่า คนอื่นร้อยพันรักษาหาย แต่ผงเข้าตาตัวเองกลับรักษาไม่ได้ ท้ายที่สุด มรณภาพอย่างสงบด้วยโรคชรา เมื่อวันศุกร์เดือน10แรม11ค่ำปีมะแม ตรงกับวันที่ 20 กันยายน พุทธศักราช 2462 ที่วัดวังตะโก อำเภอบางคลาน จังหวัดพิจิตร สิริอายุ 109 ปี